อิงยังเอ้ย อิงนี่ไปนานแล้วแต่ว่าหลิงนี่ยังเพิ่งตื่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เราจะเริ่มแบบฝึกหัด 2.1 นะคะวันนี้ เอาอีกแล้ว
ครูคะหนูปิดกล้องบ่ได้
น้องปิดกล้อง เออเดี๋ยวค่อยๆดูไปเดี๋ยวมันจะได้ปิดมันจะปิดง่ายได้อยู่มันปิดได้อยู่ ทำไมต้องอยากปิดกล้อง
เทิร์นคู่
เขินคู่
หนูปิดกล้องบ่ได้
มันต้องรวมด้วยไม่ใส่ วิดีโอ
มันปิดบ่ได้
กดออกเขาไหมเขารวมด้วยบ่ใส่วิดีโอ
ฮะเนี่ยอะไรเนี่ย
เสียงเด็กหน่อยอยู่ใส่ด้วย
เด็กน้อยบ้านครูเอง
ตัวเดียวบ่ได้
พากัน
ทีนี้
ออกเขาไหมมันสิมีอันนั้นบ่ให้ใส่วิดีโออยู่
โอเคนะคะ อันนี้ทบทวนเมื่อวาน นะ จำนวนจริงเริ่มแล้วนะคะ
เอาครูก็เสีย
เพราะว่าไม่สอนนานเนาะสอนแค่ 20 นาทีเนาะจำนวนจริงประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะและอตรรกยะนะคะนักเรียนต้องใช้คำนี้ให้คล่องนะตรรกยะเราเคยเรียนมาแล้วบางส่วนนะเช่นจำนวนเต็มตอนม.1 นะคะเต็มลบ0เต็มบวกนะคะสมบัติของมันการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามการบวกกันเป็น0นะคะ หรือการบวก0ก็ได้ตัวเดิมนะอย่างเช่น5บวก0ก็ได้ตัวเดิมของมันก็คือ5นะคะ ส่วนอตรรกยะ ก็จะมีพายค่าของพายนะคะรูท2รูท3รูท5ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ แบบฝึกที่เราจะขึ้นเมื่อวานนี้คุณครูก็พาทำ แก้ ไม่ใช่ได้แก้สิการเขียนนะคะทศนิยม ซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะคะ อันนี้ก็คือของเมื่อวานที่นักเรียนเขียนแผนผังมานักเรียนบางคน มันไปแบบว่า มันไม่ถูกตำแหน่งนะ ก็ยังไม่ได้ส่งมาครบนะคะก็อยากให้ส่งกันมาเยอะๆอย่างน้อยก็ให้สักประมาณ99คน 99% นะ
ฟาดเก่าๆคน
โอ้ปิดกล่องเสียแม่มึง
สมมติว่ามีนักเรียนอยู่ในห้อง124ก็ขอสัก23คนครึ่งนะคะส่งงาน แค่แผนผังเองนักเรียนตรงนี้แผนผังตรงนี้นี่ไม่ยากนะคะทีนี้ ทำแล้วถ่ายรูปส่งมาเลยครูก็ตรวจให้แล้วชนัญญาครูตรวจให้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนตามลำดับตัวอย่างเนาะมันอยู่ในหนังสือนั่นแหละ จากทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนนะคะ อันนี้ซ้ำเยอะหน่อยก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ เลือกเลย ทีนี้มันเป็นวิธีการย่อนักเรียนคะ ทำแบบง่ายๆก็มี นะเราจะมาเริ่มกันอย่างนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนข้างล่างมันต้องเป็นเลข 9 นะคะ เห็นไหมถ้าซ้ำกันมันจะเป็นส่วนด้วยเลข 9 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่าง แบบฝึกหัด 2.1 อันนักเรียนเขียน แบบฝึกหัด 2.1 นะคะ วันนี้เราจะเอาสัก 2 ข้อใหญ่นะ แป๊บเดียวเพราะว่าคุณครูได้เกริ่นไปเมื่อวานแล้วนะคะ
เขียนนำบ่ครูคะ
เขียนด้วยค่ะ
เดี๋ยวหาหมดแป๊บ
ได้ค่ะ ถ้าซักแล้วใส่เลยใส่เลยแบบฝึกหัด 2.1 นะคะ ก็ขึ้นบทที่ 2 แล้วนะ ข้อ 1 จงเขียน คุณครูอัดคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายค่ะพอจบปุ๊บครูก็จะโพสต์ลงให้นะ อาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะการโพสต์นะคะ จงเขียนเศษส่วน ต่อไปนี้ อยู่ในรูปทศนิยม คุณครูจะพาทำแบบลัดเลยนะ แบบว่าให้วิธีการสังเกตนะคะ ข้อ 1 ย่อย
โต๊ะกล่องเกียร์
2/3กล้องอะไร ตอนนี้มากี่คนแล้ว
มีเยอะ
มามีเยอะอยู่มี9คนเนาะ ก็หนึ่งถือว่า1 ใน 3อยู่นะ 9 3 27
ผู้ชายผู้เดียวครับ
ผู้ชายผู้เดียว ดีมากบิ๊กดีมากอ่ะ2/3เมื่อกี้หนูคุณครูให้หนูสังเกตเห็นว่าการที่มีทศนิยมซ้ำมันจะต้องมีเลขเก้าเพราะฉะนั้น3ทำยังไงให้เป็น9คะตัว3หรือตัวส่วน3ต้องทำยังไงให้เป็น9คูณเข้าด้วยอะไร คูณเข้าด้วย3นะคะนักเรียน3คูณล่างก็ต้องคูณบน ก็จะกลายเป็น ข้างบนคูณกัน3 2เป็น3 2เป็นอะไรคะ
6ค่ะ
6อ่ะนักเรียนอึ้งอะไรกันอยู่คะ3 3เป็น
จดอยู่จดอยู่
9จดอยู่จดอยู่ตอบด้วยตอบด้วย3 3เป็น9และที่ส่วน9และแสดงว่าตัวซ้ำก็คือตัวเดียวก็คือเลข6นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ2/3นักเรียนตอบ2/3สามารถเขียนในรูปทศนิยม ข้อต่อไปครูจะไม่เขียนแบบนี้นะครูจะเท่ากับเลย สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้เป็น 0.66 ซ้ำค่ะ นี่ตอบแล้วนะ เราจะซ้ำตัวเดียวคือเลข6นะ มีกัน8คนเนาะไม่ใช่9 8คน รวมครูด้วย เป็น9
ครูคะเมื่อวานครูเสกหนูขาดอยู่อะ
ไม่ส่วนใหญ่ครูถ้าไม่เรียนออนไลน์ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่พร้อมด้วย
บอเมื่อวานหนูตื่นสวย
อินเทอร์เน็ต นะตัวช่วย
เมื่อวานหนูตื่น 10:30
ไม่ได้เช็คขาด ก็จะเช็คเป็นว่ากักตัวอะไรประมาณนั้นไปไม่ได้เช็คขาดแต่ว่าก็ให้ตามงานเก่าด้วยให้ไปลองดูวิดีโอที่อัดไว้แมนตื่นสวยนอกจาก10
ค่ะ
โมงครึ่งนอนดึกจักโมงนั้น
หนูนอน3 ทุ่ม
โอ้ย <laughs> นอน3 ทุ่มตื่น10 โมง อ่ะต่อไปข้อ2นะคะ เสร็จแล้วเนาะ ดีหน่อยวันนี้ตื่นเช้าใช่ไหมคะ <laughs> หรือครูสอนสวย นักเรียนมันไปแล้ว8
บอก
นาทีแล้ว
มัน ไม่ตื่น
เราจะเริ่ม speed นะคะ-1 ส่วน 5 -15 ส่วน 8ค่ะ
โตปิดกล่องเสียไปเลยวะ
หลักการ เราต้องทำให้ตัวอะไรนะเป็นเลข9ทำตัวล่างหรือตัวบนเป็นเลข9
ตัว
ตัวล่างนะคะให้มันเป็นเลข9ให้เยอะที่สุดนะนักเรียนทำไงดี8ให้กลายเป็น9
8 บวก 1ค่ะ
ไม่ได้นักเรียนการเศษส่วนหนูต้องแบบว่า <laughs> คูณหารอะไรอย่างนี้ มาลองดูถ้าเป็น90 99ได้ไหม8อะไรได้99มีไหม8 1ทดนะคะทดนะคะ8 1เป็น8 19ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ ถ้าเป็น990หาร8 8 1เป็น8เศษ1ชัก9 8 3เท่าไหร่คะ8 3 24 8 2เท่าไหร่นักเรียน8 2 16ใส่0 8อะไรได้30ไม่มีอีก8อะไรได้30ไม่มี อะไรได้อีกอ่ะ990อาหารอีก8 1เป็น8เหลือ1ตรงนี้ก่อน ใส่0 8 1เป็น8 12ใส่0 8เก็ตมาแล้ว8 2 16โอเคได้ดีได้อันนี้ได้8 5นะคะเพราะฉะนั้นเราจะคูณเข้าด้วย 1125 นักเรียน คูณล่างแล้วก็คูณบนนะคะ คูณ 1125 ความจริงตั้งหารเลยก็ได้นะคะ 15 หาร 8 เนี่ย ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ข้างล่างก็ต้องคูณกันให้ได้ 9,000 อยู่แล้วใช่ไหมคุณครูตั้งเมื่อกี้ 9,000 ไอตัวทดข้างๆนี้ไม่เขียนนะนี่นะ ทีนี้ข้างบนค่ะคูณกัน ทั้งคูณกัน 1125 คูณ 15 55 เท่าไหร่ 55 25 ใส่ 5 ทด 2 โอเค 52 เป็น 52 เป็น 10 ตัวทด 2 เป็น 12 51 เป็น 5 ตัวทด 1 เป็น 6 51 เป็น 5 1 คูณแล้วได้ตัวนั้น 5 2 1 1 รวมกันก็จะเป็น 5 7 8 6 1 นะทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะคุณครูถามว่าซ้ำกี่ตัวตัวนี้ ซ้ำกี่ตัวคะ ถ้ามีเลข 9 1 ตัวนี้ซ้ำกี่ตัวนักเรียน
หนึ่งตัว
1 ตัวแค่นั้นเองนักเรียนเลข 9 ตัวเดียวซ้ำตัวเดียว แสดงว่าที่เหลือนะไม่ซ้ำนะคะ เดี๋ยวครูจะลบ หลักการก็คือมันจะซ้ำตัวสุดท้ายแหละนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นักเรียนเขียนเท่ากับต่อลงไปข้างล่างนะ อันนี้ 9,000 นี้มันมีกี่หลักคะนักเรียน 9,000 มีกี่หลัก
สี่หลัก
มี 4 หลัก เพราะฉะนั้นทศนิยมข้อนี้ก็จะเป็น4ตำแหน่งนะ ทศนิยม 4 ตำแหน่งนะคะ มันก็จะเป็น 1.6875 ค่ะ ทันไหม แต่ว่าตัวที่ซ้ำมันมีตัวหนึ่งคือเลข 9 เพราะฉะนั้นแล้วตรงนั้นก็คือเลขอะไร ใส่จุดตรงไหนคะ ใส่จุดตรงเลข 5 นะคะ จบนักเรียน ได้เท่านี้นะคะ งั้นก็ตอบเลย
เย้
เย้
<laughs>
ตอบเลยนะคะว่าลบ1ส่วนลบ15ส่วน8เท่ากับ1จุดลบ 1.68755 ซ้ำนะคะ ซ้ำตัวเดียว
อุ้ยใครเปิดกล้อง
ต่อไปข้อ 3 เดี๋ยวพาหารเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน 35ส่วน24ค่ะ ตั้งทด 35 หาร 24 24 1 เป็น
24
24 ลบกันเหลือ 11 ใส่จุดเติม 0 24 คูณอะไรได้ 110 ถ้า 24 24 4 นี่เกือบ100นักเรียน 24คูณ5ได้เท่าไหร่24 5ได้120 5 24ก็ต้องคูณ4นะคะ24คูณ4ได้96ลบกันเหลือ24ใช่ไหม14 14อ่ะแล้วก็ใส่0นะคะ ถ้า24คูณ5ได้120อันนี้ก็ลบกันเหลือลงมาเหลือ20เติม0 24อะไรได้200 24 8ได้192ค่ะ แล้วเหลือเท่าไหร่คะ ไปยาวแล้วนักเรียน เหลือ8เติม0 24อะไรได้80 24 3นะคะ24 3เป็น72 80ลบ72เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ8ใช่ไหมแล้วก็เติม0ก็จะเป็น24 3เป็น72ก็เศษเหลือ8เติม0นะคะเพราะฉะนั้นจะซ้ำที่เลขอะไรคะนักเรียน ซ้ำเลขอะไร ซ้ำเลข3นะเพราะฉะนั้นข้อ3ก็ตอบเลยมันจะสั้นลงเรื่อยๆนะนักเรียน 1.45833 ซ้ำนะคะ จบ ต่อไปข้อ4ข้อ4นะคะโจทย์ว่าอะไรข้อ4ช่วยกันตอบนะนักเรียนเปิดไมค์พูดกับครูเลยก็ได้
ไม่มีหนังสือค่ะ
ระวังยุงด้วยนะคะ ครูยุงเยอะมาก ต่อไปข้อ4โจทย์ว่าลบ6ส่วนอะไรนักเรียน
ลบ6ส่วน11
ลบ6ส่วน11ทำให้เป็นส่วน99สิคูณเข้าด้วยอะไร คูณเข้าด้วย9 9ส่วน9 9 6เท่าไหร่
54
54ก็ลบ54ส่วนด้วย99 99แสดงว่าซ้ำ2ตำแหน่งแล้วก็มีทศนิยม2ตำแหน่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่จะได้ก็คือลบ 0.5959 ซ้ำนะคะ ต่อไปข้อ5เขียนมาข้างล่างเลยก็ได้ข้อ5ลบ5ส่วน132เท่ากับ5ตั้งหารด้วย132เลยนะคะ ใช้เครื่องคิดเลขได้ไหมเนี่ย เอาครูถามว่าอันนี้132นี่ มันต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยม3ตำแหน่งนะ เดี๋ยวครูจะทำการหาให้โดยใช้เครื่องคิดเลขเลย ค่ะ5หาร132เท่ากับ 0.378787878 0.3787878 เพราะฉะนั้นจะซ้ำที่ 78 นะคะ ก็จะได้เท่านี้แต่ว่าต้องมีเครื่องหมายลบด้วยโอเค ต่อไปข้อ6 15ส่วน37คุณครูลองทดให้แล้วนะ37นี่ถ้าคูณเข้าด้วย27ทั้งบนและล่างนะคะ ข้างล่างมันจะเท่ากับ999นะคะข้างบนมันจะเป็น5คูณ405แสดงว่ามันซ้ำยังไงคะข้อนี้ซ้ำกี่ตัว
3 ตัว
3ตัวเลยนะคะก็จะเป็น 0.405 405 ซ้ำนะคะการที่ซ้ำ3ตัวแบบนี้เราจะเขียนแค่ตัวต้นกับตัวปลายนะโอเค ตัวต้นกับตัวท้ายตัวตรงกลางเราไม่ได้เขียนนะคะ จบที่ข้อ1เหลือเวลาอีก2นาที คุณครูก็ขออีกข้อ2ย่อยอีกข้อหนึ่งนะคะ ทีนี้เขียนจากทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน เมื่อวานนี้พูดแล้วนะตัวนี้ก็จะเริ่มข้อ1เลยนะคะ 0.7 ซ้ำ 0.77 ซ้ำนะคะก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น ซ้ำกี่ตัวนี่ ซ้ำตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็เขียนเลข7มาเลยแล้วก็ส่วนด้วย9นะคะจบ ข้อ2 2.52 2ซ้ำ เราเขียนมาทั้งหมดก่อนค่ะ252ลบตัวที่ไม่ซ้ำตัวไหนไม่ซ้ำเลขอะไร
25
25นะคะส่วนด้วยทศนิยมกี่ตำแหน่งนี่2ตำแหน่งซ้ำ1ตัวก็ใส่แค่เลข9ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ใส่0นะคะ หาผลลัพธ์ออกมา252ลบ25เหลือเท่าใด22อะไร227ส่วน90จบ
เย่
เหลือข้อ3ง่ายไหมง่ายไหมดูง่ายไหมคะ น่าสิง่ายอยู่เนาะเก็ตเนาะ
ครับผมเมื่อวาน
ค่ะนี่เขียนปะ
เขียนค่ะนี่ข้อ2นะคะเขียน48มาก่อน ซ้ำกี่ตัว
ซ้ำสองตัว
2ตัว2ตำแหน่งก็ใส่9กี่ตัวส่วนด้วยอะไร
ตัว
2ตัวเพราะว่าซ้ำ2ตัวใส่99เลยนะคะต่อไปข้อ4 1 2 3 6 ซ้ำ36ค่ะ เขียน1 2 3 6มาให้เต็ม ลบออกด้วยตัวที่ไม่ซ้ำคือเลขอะไร
12
12ทั้งหมดเลยส่วนด้วยทศนิยม3ตำแหน่งแสดงว่ามันต้องมี3หลักนะคะข้างล่างซ้ำ2ตัวก็ต้องใส่เลข9
3ตัว
ซ้ำ2ตัวใส่เลข9กี่ตัว
1
ซ้ำ2ก็ใส่9 2ตัวแล้วก็ใส่0อีกตัวหนึ่งตัวที่ไม่ซ้ำนะคะให้เป็น3หลัก หาผลลัพธ์ออกมา1 2 3 6ลบ12ก็เป็น1 2 2อะไรคะ
4
2 2 4ส่วนด้วย990ถ้าไม่แน่ใจไปกดที่เลขดูได้ข้อ5 0.87ไม่ใช่ข้อ5เขียนจดผิด0 จุดเท่าไหร่คะเท่าไหร่ 0.0876 876 ซ้ำนะคะซ้ำกี่ตัว
ซ้ำ3ตัว
ซ้ำ3ตัวก็เขียน876เลยไม่มีถ้าเราลบ0เนาะตัวที่ไม่ซ้ำมันเป็น0 0ก็ลบ0ก็มีค่าเท่าเดิมนักเรียนก็ส่วนได้ข้างล่างไปเลยกี่ตำแหน่งคุณครูถามมีกี่ตำแหน่งเนี่ย
4
กี่ตำแหน่ง4ตำแหน่งแต่มันซ้ำกี่ตัว
3
3ตัวแสดงว่าต้องมีเลข9 3ตัว4ตำแหน่งเพราะฉะนั้นต้องมีทั้งหมดใส่0ไปอีกตัวหนึ่งค่ะให้มี4ตัวครบนะคะเลยมาแล้ว1นาทีต่อไปข้อ6ลบ 0.978 978 ซ้ำเขียนอะไรก่อนเลยเขียนลบมาก่อน978มาเลยซ้ำ3ตัวเพราะฉะนั้นแล้วมันจะส่วนด้วยอะไรคะ
9 9 9
9 9 9ไปเลยนะคะส่วนข้อ3นะนักเรียนมาฟังคุณครูเลยนะคะทั้งหมดนั้นในข้อ3นะมันเป็นจำนวนตรรกยะทั้งหมดเลยเพราะว่าสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ทั้งหมดนะคะมันไม่ใช่ทศนิยมที่ไม่รู้จบเนาะพวกนี้เป็นจำนวนตรรกยะหมดเลยนะคะส่วนข้อ4เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เรามีเรียนกันเราไม่มีเรียนกันพรุ่งนี้ค่ะ แล้ววันเสาร์เราใช้ตารางเรียนวันอะไรคะ
วันศุกร์
วันพุธ
วันศุกร์
บ้า
สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันศุกร์
ใช้ตารางเรียนวันศุกร์
อันนี้เขียนถึงข้อ6ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีวันศุกร์
ที่อยู่บ้านอายุเอา
ถ้าวันเสาร์นี้ใช้วันฮะแค่6ข้อนี้ค่ะ
หนูบ่ได้เอาสมุดมานำ
เขียนใส่กระดาษและถ่ายมาส่งครูก็ได้ใช่ใช่สัปดาห์ที่5เนาะสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตารางเรียนวันศุกร์
เอาหัวหน้าสร้างหัวหน้าสร้าง
หัวหน้าบอกอะไรนะคะ
ฮัลโหล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนักเรียน บ๊ายบาย
ค่ะ
จ้า